สวัสดีค่ะ มีความรู้เรื่องน้องหมามานำเสนอ ทำไมสุนัขถึงถอนหายใจใส่ เรามาเปิดพฤติกรรมน้องหมากัน เชื่อว่าทาสหมาทุกคนต้องเคยเจอสุนัขถอนหายใจใส่บ้างแหละ พฤติกรรมนี้เราอาจตีความได้ว่าน้องกำลังรำคาญเราหรือเปล่า จะบอกว่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่การถอนหายใจของสุนัข ยังมีอีกหลายสาเหตุที่จะได้ให้เจ้าของสังเกตและดูสถานการณ์ร่วมด้วย เราถึงจะรู้เหตุผลว่าทำไมสุนัขถึงถอนหายใจใส่เรา ความพอใจและการผ่อนคลาย สุนัขมักถอนหายใจเมื่อรู้สึกสบายและผ่อนคลาย เช่นตอนที่กำลังล้มตัวลงนอนพักผ่อน นี่เป็นสัญญาณว่าสุนัขมีความสุขและรู้สึกปลอดภัย การปลดปล่อยความเครียด การถอนหายใจอาจเป็นวิธีที่สุนัขใช้เพื่อปลดปล่อยความเครียด เป็นนกลไกทางธรรมชาติในการลดความเครียดหรือความกังวล โดยเฉพาะหลังจากสถานการณ์ตึงเครียด การเรียกร้องความสนใจ บางครั้งสุนัขถอนหายใจก็เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเจ้าของ โดยเฉพาะในเวลาที่รู้สึกถูกเมินหรือต้องการปฏิสัมพันธ์เช่นถอนหายใจหลังจากเจ้าของไม่เล่นด้วย ความเบื่อหรือความหงุดหงิด หากสุนัขถอนหายใจบ่อยๆ อาจหมายถึงกำลังรู้สึกเบื่อหรือหงุดหงิด ซึ่งบ่งบอกว่าต้องการการกระตุ้นทางร่างกายหรือจิตใจมากกว่านี้ เช่นต้องการเดินเล่นหรือเล่นของเล่นมากขึ้น เหตุผลทางกายภาพ บางครั้งการถอนหายใจเป็นเพียงปฏิกิริยาตามธรรมชาติเพื่อยืดขยายปอด และทำให้การทำงานของปอดเป็นไปอย่างปกติคล้ายกับมนุษย์ ความไม่พอใจหรือความรำคาญ สุนัขอาจถอนหายใจเมื่อตัวเองรู้สึกไม่พอใจ หรือรู้สึกรำคาญกับบางสถานการณ์เช่นถูกบังคับให้ทำสิ่งที่ไม่อยากทำ ใครเป็นทาสน้องหมากันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ